Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
You put my love on top, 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 top.
อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาปิยตยาท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นะครับ วันนี้ผมมาในมาดหน้ากากจิงโจ้นั่นเองนะครับ <laughs> จริงๆนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะจริงๆผมชอบหน้ากากจิงโจ้มากกว่าหน้ากากทุเรียนหรือหน้ากากคนไหนอีกนะครับผมเป็น เอ่อติ่งหน้ากากจิงโจ้นะผมชอบทุกเพลงที่เขาร้องเลยนะรู้สึกมันแบบเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ทำไมนะผมว่าเพราะมากเลยนะ แต่ว่ายังไงก็ผลก็ตามมาเนี่ยหน้ากากทุเรียนชนะ <laughs> แต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วช่ำเลยนะซีซั่นสองแล้วนะ โอเคใครเชียร์ใครบ้างก็ลงคอมเมนต์ดูนะครับซีซั่นสองนะครับแต่ว่าซีซั่นหนึ่งพี่ก็เชียร์จริงๆพี่ก็เชียร์ทั้งทุเรียนทั้งจิงโจ้เลยนะ โอเค เราไปเล่นกันดีกว่านะครับวันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ Hypixel นะครับเราจะ เล่นเป็นหน้ากากจิงโจ้นักฆ่านะครับเราจะมาฆ่าแบบทุกคนนะครับอ่าเราจะมาแบบเป็น murder ไง murder ว่าแต่มันเล่นยังไง <laughs> ไม่เคยกดเข้าเล่นเองเลยงงมากนี่ Murder Mystery อ่า Hey yes เนี่ยมาแล้วอ่า เราจะเป็นนักฆ่าจิงโจ้นะครับ แต่ว่าเราจะได้เป็น Murder ให้เห็นหรือเปล่านะนี่ดินะ ปกติส่วนมากก็ได้เป็นแต่ Innocent เนี่ยไม่ค่อยจะได้เป็นกับเขาหรอก Murder เนี่ย นี่ไงพูดถึงก็เขียวมาเลย งั้นเราจะเป็นจิงโจ้นักซ่อนนะครับมา มันจะเป็นเนียนซ่อนตรงไหนดี <laughs> Hello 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 ใครเป็นฆาตกรเอ่ย ผมจะยืนเนียนอยู่ตรงนี้นะครับว้าอย่ามายุ่งกับฉัน เออ ไม่ใช่หมอนี่แล้วแหละ มันเป็นใครมันเป็นใครใครคือฆาตกรได้ยินเสียงฆ่าแล้วนะครับ การฆ่าเริ่มต้นขึ้นแล้ว ผมขอส่องตรงนี้แป๊บหนึ่ง มันน่าสงสัยนะ เอแต่ว่าเราต้องหาทองซะโอ้โอ้ โอ้โอ้ใคร ใครกระทำเอ้ยกระทำการอันชั่วร้ายแถวนี้ เราเก็บทองรอเพื่อหาช่วงนี้ ว่าแต่เราจะต้องยิงไข่นะ เพื่อนมินเนี่ยนเรามาอยู่ด้วยกันมาเพื่อน เฮ้ คนรอดอยู่อีกเจ็ดคนนะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นฆาตกรตัวจริงสักทีนะ คิดว่าใครเป็นครับทุกคนครับตอนนี้เหลือมินเนี่ยนนี่ไม่น่าใช่แน่นอนนะฮะ โอ้ อ้าวอยู่ๆก็ตายไอ้ไอ้เออเออ ไอ้เสื้อดำไอ้คนเสื้อดำบังอาจบังอาจมาก มา ตึ๊ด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 เมื่อไรจะได้เด่นนะโอเคคราวนี้เราจะได้เป็นอะไรกัน แล้วก็จิงโจ้ผู้นี้ เป็น innocent จ้า ชาตินี้จะได้เล่นเป็นตัวอื่นกับเขาไหมนะ <laughs> พี่อัดคลิปเกมโหมดนี้ที่ไรนะไม่เคยจะได้เป็นสักทีเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอหรือว่าจะเป็นฆาตกรเนี่ยไม่เคยได้เลยนะ innocent แบบยิงยาวไปเลย โคตรสิงมาทำไมตัวพี่กระตุก เอ้ยเอ๊ะเอ๊ะ สองคนนี้ไม่ใช่ครับไอ้เขียวกับไอ้ส้มไม่ใช่แล้ว นี่เข้ามาเป็นคู่แฝดเลยวะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เฮ้ เอ๊ะ ไอ้นี้แน่เลย ไอ้เสื้อข้างหลังมีคำว่า YouTube เนี่ย ใช่ไหมต้องบอกมาเปิดเผยตัวตนมา ชัดเลยเมื่อกี้ ชัดเลยฮะ ชัดเลยฮะ ชัดเลยฮะผมอ้อมดีกว่าฮะ ไปเร็วอย่า อย่า ฮึบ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  ไปไหนไปไหน ฮึบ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 โดดโดดโดดฮึบ มาดิมาสิ มา ฮึบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนโอ้ยโอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดน ฆาตกรฆาตกรอยู่ข้างหลังฆาตกรอยู่ข้างหลัง เอ้าไอ้เวรเอ้ยมึงขวางทำไมวะ มา เล่นอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะคราวนี้เราจะได้เป็นอะไร โอ้คนเมื่อกี้โคตรแย่เดินเดินเข้ามาทำไมถามจริงเดินเข้ามาทำไม โคตรสุดสิ่งโอ้ innocent อีกแหละ แต่ innocent มันก็สนุกดีถ้าเราแบบเล่นบูบูหน่อยนะ แบบไล่เก็บทองอะไรเงี้ย ทำไมการฆ่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก ทำไมนี้มันเดินเข้าไม่ได้วะ ไปทางไหนได้บ้างเนี่ยทางตันอีกเวนอ่าเก็บทองหมดเลย แล้วจะเก็บอะไรล่ะเนี่ย เฮ้ยขึ้นนี่ดีกว่า ตึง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 ฆาตกรต้องไม่เห็นเรา ฆาตกรต้องไม่เห็นเราเออวิ่งวิ่งวิ่งเก็บทองมาก่อน เก็บทองไว้โอ้ย อ้าวชนะเฉย <laughs> ไม่ต้องทำอะไรชนะแล้วตอนนี้ ยังไม่เห็นเลยฆาตกรเป็นใครนะครับ innocent อีกแหละโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องตั้งชื่อคลิปแบบว่าหน้ากากจิงโจ้ผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ <laughs> เป็นผู้ที่ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทำร้ายใครเลยเนี่ย เฮ้ยอ๋อแย่งทองกันต่อหน้าเลยล่ะโอ้ อยู่ๆก็ได้มาห้าโกนะ จริงๆนะไอ้คู่แฝดนี้ถ้ามันเป็นนี่แยกไม่ออกเลยนะว่าใคร <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย ยังไม่ได้ทองเพิ่มเลยเพิ่มทองเออคนนี้ไม่ใช่ละ ขอทองโอเคหกละ เจ็ด แปด อีกสองอัน สองอันสองอันสองอันอุ๊ยศพอยู่แถวนี้ แสดงว่ามันเพิ่งฆ่าไป ใคร ใครใครเหลือใครมั้งวะ เหลือใครมั้งวะ อ้าว อ้าว นายอำเภอรีบตายไปไหนนายอำเภอ ผมว่ายี่นี่แน่เลย อ้าวไม่ใช่ ฮัลโหลใครเป็นน่ะ ไอ้นี่ไม่ได้เป็น คนนี้ โอ้ยอีแฟนนี่แน่เลย อ้าวธนู drop อีกแล้วทำไมเรายังไม่เห็นแบบ ไอ้นี่โผล่มาเลยอะ ฆาตกรคนไหนเนี่ย ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ไม่น่าใช่นะครับ เอ๊ะหรือว่าใช่วะ ไม่ใช่แหละสองคนนี้ไม่ใช่แหละ แล้วเราอยู่กันอย่างนี้นะครับก็จะมีสามคนและมีอีกสองคนที่ไม่รู้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นผู้ชายตาฟ้าไม่ได้เป็นก็เหลือ โอ้ยไอ้นี่เป็นแน่เลยไอ้หูกระต่ายอะอลิสนี่ไม่น่าจะเป็นนะครับไม่งั้นป่านนี้มันยิงผมตายไปแล้วไปไหนแล้ววะ นี่แน่ โดนเว้ยโดนเว้ยเอาว่าเอาว่ามาว่า โอ้ยไม่ธรรมดาโอเคเนี่ย โดนซะด้วยนะโดนซะด้วยนะ มาครับอีกตาหนึ่งแล้วกันมา อุ้ย innocent อีกแล้วว่ะโคตรเซ็งเลย เราจะเป็น innocent ที่แบบยิงฆาตกรได้อีกแล้วไหมเมื่อกี้เราก็เป็นได้นะโคตรเทพเลย ไม่ใช่วิ่งวิ่งอยู่โดนฟันตาย เฮ้ยอ๋อ ไอ้หน้ากากเพดีนี่เป็น ขบวนมีขบวนมี ขบวนมี ขบวนมีขบวนมีฆาตกร ตายแล้วตายแล้ว วิ่งเก็บทองแล้วไปยิงตุยหลังมันแป๊บเหลืออันนึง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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคครบแล้วครบแล้วได้ธนูช็อตมาแล้ว มามามาเตรียมยิงแล้วครับงานนี้มาเลยครับ โอเคตอนนี้เราขาดอีตัวเหลืองอีตัวหนึ่งนะครับที่เป็นพวกเรา นอกนั้นมันไม่ใช่ โอ้อ้าวผมตายได้ไงอะ ผมไม่กระโดดมาฟันโอ้โห โคตรเซ็งเลยโอเคครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันดีกว่านะครับเพราะว่าเวลาพี่ไม่ค่อยจะมีทำคลิปให้น้องๆดูนะครับก็ขออภัยด้วยนะฮะก็มา เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าอยากให้ทำอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะ เอามาเล่นให้ดูน้องดูแน่นอนนะฮะแล้วก็อยากให้ใช้ skin ของหน้ากากคนไหนก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวพี่ไปหามาใส่นะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย